เอวผมแรปอยู่ทุกวันทุกเวลา เพราะว่า Hip-Hop มันอยู่ในสายเลือด พี่คงไม่เชื่อที่ผมมี beat เป็นเพื่อน ทุกวันผมโยกหัวและขยับเขยื้อน แต่ง rhyme ทุกจังหวะที่เข้ากับ beat ที่เข้ากับจิตใจให้เพลงไปสะกิดใครก็ทำให้ติดใจ ฟังง่ายๆ ไม่ต้องคิดไกลดื่มไวน์แชมเปญ smoke weed และ get high yeah ใช่ผมแรปมาเป็นปี มันได้ถึงเวลาที่ผมต้องดังสักที ถ้าฟังไม่ทันไม่เข้าใจก็กลับไป restart เดี๋ยวนี้ไปไหนพี่ดอนถ่ายรูปหน่อยสิอ่ะฮะฉลองทุกวันให้มันกันนี่ละวันเกิดของกู celebrate everything ตั้งแต่จบ high school goodbye crew พวกกู high อยู่ใน store พวกกู cool พวกกู fresh like a new boy band crew แต่ก่อนคนบอกกู ain't shit แต่กู work hard make it big ทำให้พวกแม่งมันดูผิด ผมแรปผสมไทยกับอังกฤษคำบางคำมันฟังไม่รู้เรื่องและหาว่าผมแรป that bullshit แต่ผมไม่พูดอะไรผมใจเย็น I'm cool kid ใครจะพูดอะไรไม่สน I don't talk with Luke bitch oh yeah you can curse me ไม่มีใครตัดสินได้มันพักพูด ain't nobody can judge me I'm rapping and trapping it like nobody do happen it like ผมมึงได้แค่ second and I'm a hustler make a benz wait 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 ทั้งที่พวกมึงยังแข่งกันแรปแล้วก็หาว่าตัวเองเป็น best แล้วมาโม้มีสาวไม่เย็ดที่มันพูดอยู่มันจริงและเท็จที่จริงแล้วผมไม่ยุ่งกับ broke ball หรอกที่ผมต้องการคือ real shit like young cool and fix respect the OG Nipsey Hustler represent from West trying till I'm get แรปมันต้องกระชับ rhyme ต่อไปจะ serious นะครับ Yeah hustle all my life trying to make it right อยากได้ไรกูต้องเอาให้ได้ อุปสรรคมันมากมายแต่กูพร้อมจะ fight yeah grind till I die จนนาทีสุดท้ายmoney all around แต่บางคนไม่มีข้าวกิน คนรวยมีตังก็โชว์ไปแต่ไม่สนใจเรื่องฟ้าดิน Ride around town เจอวัยรุ่นนั้น get high windows down ปะปะ let them คิดได้ same story but a different time เรื่องเศร้ามากมายทำให้ปวดใจ ไม่รู้ว่าใครผิดไม่รู้ต้องโทษใคร สุดท้ายมาโทษทุกคนโลกนี้มันโหดร้าย สู้กันจนปางตายอยากได้เส้นชัยเป็นที่หยุดเสียเลือดไปกี่กายสงครามไม่มีที่สิ้นสุด รวมตัวมาแข่งกันเอง หลอกตัวเองว่าเฟี้ยวสุด แต่ผมไม่พูดเยอะนิ่งๆ แต่ยิ่งใหญ่มันคิ้วกุดอ๋อผมแรปตั้งแต่ 13 ไม่ต้องมาถามว่าใครสอนทุกอย่างมันเกิดขึ้นมากับใจกับปลายปากกาที่มัวหมอง เริ่มจากร้องอ่านสะกดและจำเนื้อแรปไปทั่วสมอง ตั้งใจทำให้เสร็จสมบูรณ์ให้เกียรติเพลงเหมือนกูเป็นเจ้าของอ๋อบางคนยังทำเป็นเท่ทั้งๆที่ไม่มีลายดีใส่รองเท้ากุชชี่ทั้งๆที่ขอข้าวคนอื่นกินฟรี มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมยุคนี้ เน็ตไอดอลหน้าโจรยังยกให้เป็นลูกพี่อ่ะความคิดคนหนึ่งผิดหลายคนก็คิดผิดตามสักตามตัวสักทั่วหน้าชื่อว่าจะได้พิชิตมารอยากได้นี่นั่นแต่ไม่คิดจะทำงาน อยู่กับโทรศัพท์เพราะด่าคนอื่นไปวันวันคนประเภทนี้ผมเห็นอยู่ประจำพูดดีแต่คนละอย่างกับการกระทำอ่ะต้องทำงานทุกวันตราบใดที่ยังหายใจใช้ชีวิตให้คุ้มถึงแม้จะตายไวผมเชื่อว่า I can fly like a crow ไม่มีใครสามารถมาหยุดเจอปัญหาผมพร้อมจะลุกไม่โชว์mini heart ไม่ใช่ ประยุทธ์ครับ โอเค
Oh shit.
I do nothing wrong เมื่อกี้แค่ sing a song ไม่เป็นไรจะเกรงจะกลัวทำไมคนเราจะพูดความจริงไม่เห็นจะตาย และผมไม่อายใครจะบอกผมทำตัวติ้งต้อง I still bang my chest like King Kong.
Okay, I feel you.
Yeah.
You got some?
และผมจะ rap non stop จนกว่าจะ get that สร้อยคอ Show me the money season 2 you know what I come back for ครั้งที่แล้วเจอทอเด็ดก็ใช่ที่ทำให้ผมท้อ แต่ผมจะสร้างตัวเองขึ้นใหม่ไม่รอให้ใครนั้นมางอ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน It's change work hard play hard it's time for new change energy ผมเยอะมันยกทหารมาทั้งแคมป์ประสบการณ์ผมได้ไปแล้วปีนี้จะเอาแชมป์
Oh. <laughs> Rapper, man, fucking.
Thanks, bro.
<laughs>